ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมที่ลงสู่สนามครับวันนี้เกษตรศาสตร์ เอฟซี ครับมาที่เกงสีส้ม มา
ครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันครับระยองเซตกันใหม่ พยายามจะแทงให้กับทางเรียวมะครับบอลยังอยู่ที่ อนุวัฒน์แล้วมาเจษฎาครับได้บอลแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ1-0ครับเป็นเจ้าบ้านขึ้นนำเร็วครับในนาทีที่6ครับเจษฎาบาชาลีครับทำประตูแรกให้ม้านี่มังกรระยอง เอฟซี ขึ้นนำแล้วครับ
ที่นี่ที่ไหน พวกเรามาเชียร์ ครับสำหรับผู้ทำประตูแรกครับให้สโมสรระยอง เอฟซี ผู้เล่นหมายเลข 11 ครับเจษฎาบาชาลีครับ1-0
จังหวะนี้ความขยันของทางเรียวมะอิโตะครับพยายามไปบีบบอลให้ผู้เล่นของทางอยู่ที่เรียวมะบอลยังลอยโด่งครับอภิวัฒน์หานใจดวลกันกับทาง ฤทธิเดช บอลมาเข้าทางอนุวัฒน์ครับอนุวัฒน์จอมเก๋าอีกคนครับพยายามพลิกบอลรอเพื่อนยังไม่มีใครมาทิ้งมาที่นนทวัฒน์นนทวัฒน์มองแล้วก็ไหลมาที่อนุวัฒน์อีกครั้งแล้วลักไก่ยิงไกลครับบอลลอยโด่งข้ามคานเจษฎาบาทชาลีครับกดอีกลูกลูกที่4ครับเป็นของเจ้าตัวแล้วครับ บอลทิ้งมายังติดผู้เล่นของทางเอาแล้วมาเข้าทางครับมาเกือบได้ครับสำหรับทาง พงศกรครับเก็บบอลได้แล้ว เรียกข้างหน้าครับไม่มีใครก็ไหลไปที่เจษฎาพงศกรมาอีกครั้งครับ พงศกรครับเปิดบอลยาวโด่งไปถึงยอดแล้วครับมงชงมาชูลป้าแล้วเข้าทางเลี้ยวไม่ตกหัวยัดเข้าไปแล้วเล่นสั้นกันมาครับสำหรับเอ้า แม่เกือบไปแล้วครับพยายามโดนเพรสเทียโก้ชูลป้ามาแล้วที่ศิวกรมาที่เลียวมะเลียวมะเลียวมะยิงเรียบร้อยครับ2-0ครับเลียวมะอิโตะครับ ผู้เล่นหมายเลข
กับระยอง เอฟซี ครับผู้เล่นหมายเลข 41 ครับเรียวมะอิโตะครับ2-0
ศิวกรแสงวงครับเปิดถวายพานให้เลียวมะอิโตะแล้วจับด้วยขวาแปะนิ่มๆเข้าไปครับเป็นประตูที่2ของระยอง เอฟซี เนี่ยนะครับเป็นการเพชรแดนบนเทียโก้ชูลป้าตัดบอลได้แล้วไหลมาให้ศิวกรศิวกรพยายามจะฝืนตัวแล้วก็เปิดให้ง่ายๆครับเลียวมะแปะเข้าไปเสาแรก พยายาม ที่จะยืนคุมโซนแล้วครับยังเจาะไม่ได้ครับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วไหลมาที่ฤทธิเดชแล้วไหลแล้วเรียวสุเกะครับมาเรียวสุเกะเข้ามาเข้าทางแล้วเรียวสุเกะยังติดโอ้โหนพคุณขึ้นมาหมดแล้วคาตาโนะครับสุวัฒน์แล้วก็ชูลป้าครับผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วเปิดด้วยเท้าซ้ายยอดรักแล้วชูลป้าครับติดเซฟโอ้โหมงเด้งๆครับไปทางซ้ายแล้วมาเก็บบอลลงได้ครับ ไหลมาที่ ซอแอร์ครับซอแอร์ขึ้นมาทางซ้ายครับดวลกันแล้วเปิดบอลมาเข้าหัวเต็มๆเส้นสั้นๆครับมาที่คาตาโนะ ยอดละครับอยู่ได้เปิดได้เท้าซ้ายเป้าหมายเลี้ยวมาชุลป้าโอ้โห เหลียวมาอิโตะครับขึ้นมาทางซ้ายครับเหลียวมาไหลไปแล้วเทพิทักษ์ครับเทพิทักษ์มาที่ยอดรักแปรติดครับมาโอ้โหจังหวะสุดท้าย ไม่ละเอียดกันเองครับจังหวะอย่างนี้มันต้องปิดสกอร์แล้วครับมาแล้วผู้ตัดสิน
ทดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ4 นาที
เซตกันใหม่ครับลวินโมอ่องไหลมาที่ชูลป้าไหมคาโนะมงชงมา มันอยู่ใกล้กันเกินไปครับชงไม่รู้จะชงให้ใครครับเอาละครับอภิวัตมาที่ทางยอดลักเข้าซ้ายคาตาโนะโอ้โหเปิดโดกชูลป้าไม่ถึงทศวรรษ แล้วเคาะมาแล้วลวินโมอ่องครับลวินโมอ่องครับเก็บบอลได้ ย้อนมาที่ วสุครับทิ้งบอลข้างหน้าครับ เอาละครับเอาละครับธรรมวัฒน์ไตล้ำโอ้แล้วมันอยู่หลายคนนะธรรมวัฒน์ต้องไปคนเดียวครับเพื่อนล้ำหน้าอยู่ครับธรรมวัฒน์แล้วชูลป้ามาจากหน้าปากประตูตัวเองแล้วบอลไหลมายูสุเกะครับโอ้โห สุดยอดครับลูกนี้ครับสำหรับนพคุณขัดตุ่นครับ และผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับระยอง เอฟซี 2